สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราจะพาทุกคนไปที่พิพิธภัณฑ์ vodou ค่ะ ซึ่งคำว่า vodou นะคะหมายถึง
เดินเลยค่ะ
ศาสนา vodou ทั้งหมดเลย แต่ยังหมายถึงเทพเจ้าต่างๆของโลกที่มองไม่เห็นด้วยค่ะ ซึ่งที่นี่จะเป็นการจัดแสดงรูปปั้นแล้วก็คอลเลกชันต่างๆที่เกี่ยวกับ vodou ทั้งหมดนะคะ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยค่ะ ส่วนใหญ่ลัทธิ vodou นะคะมีการปฏิบัติในเบนิน โตโก และในระดับที่น้อยกว่าในกานาและก็ไนจีเรีย เป็นหลักปฏิบัติโดยชนเผ่านะคะ ซึ่งเป็นประชากรชายฝั่งทั้งหมดทางตอนใต้ ในการเยี่ยมชมนะคะ เราจะมีเครื่องที่บอกหมายเลขแต่ละจุดนะคะ เราสามารถกดหมายเลขนั้นๆ แล้วก็จะอธิบายว่ารูปปั้นแล้วก็การแสดงนั้นบ่งบอกถึงสิ่งไหนนะคะ ซึ่งสะดวกสบายมากค่ะ มีหลายภาษานะคะ มีเยอรมัน ภาษาอังกฤษ ภาษาฝรั่งเศสนะคะ จากเรือที่เราเห็นนะคะ สามารถรับรู้ถึงสัญลักษณ์ของเรือที่ขนส่งทาสตลอดจนสัญลักษณ์ของการเดินทางไปยังชีวิตหลังความตาย สัญลักษณ์ของเครื่องรางมักจะแปลความเป็นคู่ คือการป้องกันแล้วก็การลงโทษอำนาจของพวกเขา ท้ายที่สุดแล้วเครื่องรางเหล่านี้ก็คือกลุ่มที่แสดงออกถึงคุณภาพทางศิลปะและอารมณ์ของศิลปะของผู้ฝึก vodou ได้ดีที่สุด พิพิธภัณฑ์มีทั้งหมด 3 ชั้นนะคะ แล้วเราไปดูกันเลยค่ะว่ามีอะไรกันบ้างนะคะ และน่าสนใจมากน้อยแค่ไหนค่ะ